มันคุดคูโอ๊ยแดด มันคุดคูไหม สวัสดีค่ะ มันคุดคูไหมเสียงอะ ทุกคนตอบคำถามเราที <laughs> มันคุดคูไหมมันคุดคูไหมไม่นะโอเค จะร้องเพลงกันดีกว่า ก็นั่งไลฟ์ในรถไปเลยสิคะ ทุกคนดู เอ็ม วี Nobody Perfect หรือยัง
ใกล้เธออีกแล้วและเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งไปเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด
เสียงเพลงดังไปไหม
ใกล้เธอแบบนี้ไม่ค่อยดี เพราะฉันเองก็ยังดูไม่ออกว่าเธอคิดอย่างไร
สวัสดีค่ะ
เวลาเธอยิ้มมา เวลาเธอทักทาย เวลาที่เธอเล่าให้ฟัง ว่าแต่ละวันมันดีหรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม
โอ้ยรถสั่น
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย เพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี เธอไม่ชัด เจนหรือว่าฉัน
เน็ตวิ่งอยู่ปะเนี่ย
สายตา ที่เธอมอบให้กัน มันมีอะไร ที่สำคัญหรือไม่เคยมีอะไรซ่อนไว้ยิ่งเราได้ใกล้กัน
กลับมายัง
ให้ฉันคิ ดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย เพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
Untuk อาร์ ที ซี เย้ เพลงอะไรเหรอคะ เพลง พี่ๆตัดแว่นให้หน่อยครับ พ่อหนูร้องเพลงอะไรดี ไม่บอกเธอดีกว่า เพิ่งร้องไปนะคะ เหตุเกิดเพราะความเหงาไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย ยองเซโอ ไปไหน กำลังจะกลับบ้านครับ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจ
อะไรนะ วันนี้เอาหมูหย่องมาหรือเปล่า ไม่ได้เอามา เอ้ย เอามาปะไม่ได้เอามา วันนี้เราเอา ชื่ออะไรดี เตาถ่าน วันนี้พาเตาถ่านมา ไม่ได้เอาหมูหยองมา
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนี ไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
เตาถ่านใช่แล้วน้องชื่อเตาถ่าน ชอบเพลงนี้ใช่ไหมชอบเหมือนกัน เปลี่ยนเพลงดีกว่าเปลี่ยนเพลงดีกว่า ครับผมรับทราบ ขอบคุณฮะ คนไกลใช่ไหม ได้ ได้
ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไง บ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาที่ผ่านไปไม่นานเท่าไรยังมีแค่เธอคนเดียวแล้วไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ คิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม มองมองขึ้นไปบนฟ้า <laughs>
โอเคทุกคน <laughs> อ๋อ ทุกคน อีกกี่นาทีตอนนี้ อีกไม่ถึงห้านาทีเพลงตั้งแต่วันที่ได้พบเจอจะไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เจอสวยงามยิ่ง เพลงชื่ออะไรวะ ตั้งแต่วันนี้วันตัว ในที่ฉันจะยังบน นั่นแหละค่ะเพลงนั้นแหละแบบว่าจะออกแล้วของ Atlas นะคะทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะอุ้ย พี่เออร์วินมาดูพอดีเลยค่ะทุกคน เราร้องเพลงอะไรดีอะ เกือบดีแล้วใช่เกือบดีแล้ว สวัสดี เสียงขำ
มองมาที่ฉัน
โอ้ ใช่ เพลงนี้แหละค่ะ ใช่เพลงนั้นแหละต่อไปนี้ฮะ ต่อจากนี้หรือเปล่าต่อจากนี้เพลงเราทุกเพลงจะกลายเป็นของเธอเท่านั้น อ่ะมืด ไม่ได้โป๊ะ โป๊ะอะไร
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ทุกคนเราไม่ร้องว่าไม่ต้องพูดหรอกนะเธอแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ดีกว่า ให้ทุกคนไปดู Atlas กันเถอะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะไปดูเหมือนกัน
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะ
ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน วันนี้เรามาแค่นี้แหละ